โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้กับผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับลำโพงยี่ห้อ T&G นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น T&G รุ่นนะครับ TG337 นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูจากภายนอกกล่องนะครับ ก็เหมือนลูกบอลกลมๆนะครับผมซึ่งเขามีคำบอกว่า Portable Wireless นะครับผมแล้วก็มีไฟนะครับเป็นแบบ LED เป็น RGB ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็น RGB ปรับโหมดได้หรือเปล่านะครับผมก็ด้านบนก็ดีไซน์นะครับ เป็นไฟแบบเป็นแบบแถบไล่สีสีรุ้งอะไรประมาณนี้เขาบอกว่า building นะครับ in อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก นะครับ one key light mode switch นะครับผม แล้วก็ TG337 นะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะมีนะครับบอกว่าเป็น wireless นะครับ มี Radio TF card USB AUX นะครับ แล้วก็มี hand free ด้วยนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ4สีนะครับ มีสีดำ มีสีขาว มีสี blue แล้วก็สี rose นะครับ สีกุหลาบก็คือสีชมพูนะครับผม สีที่นำมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ วันนี้เป็นสี blue นะครับผม ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถ TWS ได้ก็คือการ pair 2ตัวนะครับ เราไปดูลำโพงในกล่องกันเลยนะครับผม เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอเจ้าตัวลำโพงที่ห่อพลาสติกถุงพลาสติกไว้นะครับ ในกล่องจะแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ by user manual นะครับ TG337 นะครับ1ใบแล้วก็ สายชาร์จนะครับที่เป็นUSB ไมโครมาให้1เส้นนะครับผม แล้วก็สาย AUX 2 ฝั่งนะครับ 3.5 2 ฝั่งมาให้1เส้นนะครับ เรามาดูที่ตัวลำโพงกันนะครับ ลำโพงนะครับ ดีไซน์แบบ เหมือนลูกบอลนะ แต่ผมนะ นึกถึงอะไร นึกถึงโอ่งครับ โอ่งไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรโอ่งไฟเย็นนะครับผม มันเรียกว่าอะไร นั่นแหละนะครับ บอกไม่ถูกกลมๆอย่างนี้เนาะเฮ้ยพูดถึงก็พูดถึงคิดถึงไฟโอ่งนะ นะครับ จะดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ด้านบนนะครับ จะมีโลโก้สกรีนนะครับว่า T&G ในกล้องมันไม่ชัดนะครับ นะครับ นี่เป็น T&G นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี้ก็เป็นถาดรองกันลื่นนะครับ มีหูหิ้วมาให้นะหูหิ้ว นะครับหูหิ้วนะครับ แข็งแรงอยู่แข็งแรงนะครับ แล้วก็บริเวณปุ่มนะครับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ มีปุ่มเบาเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้ปุ่มปรับโหมดไฟนะครับ ซึ่งโหมดไฟนะผมได้ลอง test เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือสามารถปรับได้ 5 โหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองปรับดูกันนะครับ มีปุ่ม on off ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ เสียบการ์ดต่างๆนะครับ ให้ทำการดึงนะครับขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบไอ้พวกนี้อย่างคือใช้ไปนานๆ พวกนี้มันจะขาดนะครับผม ก็จะเจอกับช่องนะครับที่เป็น AUX นะครับผมช่อง USB ช่องชาร์จที่เป็นแบบไมโครนะครับ แล้วก็ช่อง ที่เป็น SD card นะครับผมโอเคนะครับ เรามาเปิดลำโพงกัน เปิดลำโพงขึ้นมานะครับ ขออนุญาตปิดไฟนะ จะได้เห็นไฟ RGB ชัดๆแดงเถือกเลยนะครับ มาเรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ๋อก่อนฟังเสียงเรามา test โหมดไฟดีกว่าเฮ้ยโหมดไฟมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้โหมดที่1นะครับมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปนะ อันนี้คือโหมดที่2นะครับ นี่นะครับโหมดที่2ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือโหมดที่3โหมดที่3นะครับ โหมดที่3นะครับ โหมดที่4นะครับ อันนี้คือโหมดที่4นะ โหมดที่4พอกดอีกทีมันจะปิดไฟโอเค เรามาเริ่มอันแรกนะครับผม จากนั้นเราจะเสียบ USB เข้าไปนะครับ เพื่อ test เพลงว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ต่อแล้ว ผมจะเร่งเสียงนะ ผมไม่เร่งแล้วผมเปิด ไว้ประมาณนี้
Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume.
ผมจะลองเร่งเสียงสุดดูนะครับ
The pleasure and the pain. The
อันนี้คือเร่งเสียงสุดแล้วนะ
'Cause you know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain. Your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
นะครับก็เทสเสียงประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเสียงของเจ้าตัวลำโพง T&G ครับ TG นะครับ337นะครับ คุณภาพเสียงนะครับโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเสียงเบสเสียงกลางมาครบนะครับโดยเฉพาะเสียงเบสทำได้ดีเลยนะครับสำหรับลำโพงขนาดเล็กขนาดนี้นะครับแล้วก็มีโหมดไฟให้เลือกถึง4โหมดนะครับการกดครั้งที่5เนี่ยจะเป็นการปิดโหมดไฟนะครับตัวนี้นะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมสำหรับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับ